หาคเดียวหนึ่งเต็มสอบละ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม วันนี้เฮาสิไปหาปลาแล้วก็หาหน่อไม้นำ นะมองไปหาไล่เอาปลากะ ไล่เอาปลาซิว มาในสีหยั่งอยู่นี่เห็นปลาซิวลายอยู่นี่ แต่สิไปหาหน่อไม้ไล่เพื่อเลยมื้อนี้นะ นะปลานะมันแล่น วูดไปวูดมาอยู่นี่
วิดีโอได้เหรอได้
เอาเขาก็ย่างมาพี่เลยกะ ลายลงหันมากัมาแล้วแหละปลามันอยู่ในสลามนี่ปลานะ ดูปลามันอยู่ในอะนะ
เป่าดมละ
โอ้ อยู่ในสลามปู
เขาเงาเตยแล้วคุณอา
เอาอย่างมองอะแล้วอย่างสีไลเอา นะมองเอาสิมาอย่างเอาปลามานี่ อึ๊บ แม่นได้ละ ถือแล้วตัวหนึ่ง อืมถือละ อยู่ยังยากเราได้ ไหลให้มันไปหามอง อย่างปึ๊บแล้วก็ถือเลยปลากะ ปลาซิว นี่ รีสปีดเอาเลยไปนี่ อะไรแล้วแล้วก็หือหน้ามันนี่ ถือมอง ปีงกะ <laughs> นี่ติดตัวใหญ่ๆ อะไรบ้างนานแล้วแหละ ไปต่อนะบัดนี้ ไต่เลาะลงไปเรื่อยๆแล้วก็หาหน่อไม้พร้อมมื้อนี้ วังนี้ก็มีอยู่ป่าแต่บ่หลาย อยู่แถวนอกนะห่อนเข้ามานี่เย็นแท้ได้ เป็นห่มใหม่ แถวนี้ปลาลายปิงกะลายแถวนี้ อุ๊บอุ๊บไหลไปถึงมองไปจ้ะ
ไอ้ไปอยู่เรื่องไหน
พ่อก็ไหลไปนี่คุณรุ่น
หลายแปลงรัดหน้ามันอยู่ทันที
ที่ปลาอยู่เขาก็มี
คือบอก
บ่ถือถืออยู่สองสามโต หาโต สองสี่หก เจ็ด แปดโตถือมอง <laughs> อันนี้กระสอบที่เอามาใส่หน่อไม้นะ นะหาหน่อไม้มื้อนี้ก็ หน่อไม้ก็มีแต่มีแต่หน่อไม้ไล่แถวนี้นะ โอ้ใหญ่ได้หย่อนนี่ นะหน่อไม้ไล่ก้อนนี่นะหลายหลาย
อ๋อต้องผู้ลายนะ เราฮักกันหมดเด้อ
นี่นะ มีแต่หยอดงามๆแต่นี่อยากสูงแน่เลย ออกไปกันเลย หักมาต้มจำแจวนะอันนี้ โอ้ หลายเลยท่าน ต้นขึ้นสูงก็มี อืมตัวนี้ ยอดใหญ่ยังอยู่ดินอยู่ แทนที่หากะเกิดนั่น แถวนี้แห้งลายแต่ว่ามันยังน้อยอยู่ ไว้ให้มันสูงฮะจังสิเอา เถื่อหน้าจังมาเอา นะ หักทอแถวนี้กับข้าวเดียวหนึ่งก็ได้หลายเลยหน่อไม้นะ แถวนี้แห้งแห้งยอดใหญ่อยู่นี่ นี่นะ มีแต่ทำไมลายทั้งหมด อ่ะ ยอดใหญ่ๆ ซ้อนน้ำมานี่ ซ้อนหน่อไม้ ต้มกินกระแสบหน่อไม้ลายนี่ หาคเดียวหนึ่ง เต็มสอบละ
ไอ้จังสั้นแม่นวิทย์ชอบนั่นน่ะตัวนั้นเพิ่นอยากเรา ผาก็ยังมาเนาะ
หักเอา หักเอา หาหน่อไม้นี่ก็มีห้อยหมูนี่ ใหญ่ได้หมูตัวนี้ หน่อไม้หาปลาพร้อม พี่มันมาขึ้นพี่หมูนะ สองมือแล้วมันไปในหมูนี่นะ โอ้ปลานะฮะเขาอยู่ในอันนะ ปลาก็ถือลายเติบอยู่ หน่อไม้หน่อไม้เฮาก็ได้ได้ลายแหละพอแล้วนะ มีแต่หาเอาปลาแล้วก็จังสิได้เลาะเมื่อ
หาปลาพี่พ่อได้ปูได้ไปได้ปลาได้
อืม
ได้ปลา คนเบิ่งก็อ๋อ
น่ะถึกเลยเด้ มันหลัดทีแหละ แม่นอย่าไหลแต่พี่ขึ้นมาฮ่าฮ่ามันอยากไปอยู่ฮะ
ไปก็ได้มาแล้วนะ คอยดึง ดึงไหม
ดูปลา
เป็นมือดึงไหม
ใส่แล้วก็ถือเราได้ ไหลปลาซิว ไปไปต่อบัดนี้ ได้บอลละหาหกโต ปลาก็ได้ลายเติบละ ไหลเขาเดียวหนึ่ง น้ำใหม่ก็ เต็มกระสอบละ น้ำใหม่ก็บ่แม่นดอกเต็มกระสอบแต่มันหนักแหละพ่อ นะมานี่ก็หน่อไม้ไหลนะ มีแต่หยอดงามๆแต่ว่าเฮาบ่มีแนวใส่แล้วบัดนี้พอมันหนักเลยพอแล้ว ไปหาไหลปลาอย่างเดียว
ได้ไม่ได้ ได้คือ มันมันหมดน้ำแล้วกูนะมันมาพี่
อืม อย่างนี้มันสิไปใช้มันสุดล่ะ เด็กถือปั๊บ เอาหลอดมองได้เซย
หมดบ่ ติดตัวนี้ไปใส่
พี่มันอยู่ในสลามพี่
มามามา มา มา ติดเลย
โอ้มาละ อืมตัวนี้ บ่ถือมองตัวนี้ <laughs> ปิงลายนะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปีตัวใหญ่ทั้งเบิด
<laughs> นะบัดนี้เฮาลายปลาแล้วแหละสิได้เลาะเมื่อนะ พ่อแล้วปลากะ ปิงกะลาย ปลากะพอพอได้กินนะ
ปลาก็พอแล้ว
อ่ะแล้วบัดนี้เฮาได้มองแล้วแล้วก็ สิได้เลาะเมื่อ
โอ้ใช่
ส่วน
ถือว่าโม
ส่วนคอยสิไปหาเลาะดงก่อนนะบัดนี้ น้องใหม่ก็ได้ลายแล้วให้เขาถือเมื่อบอนไปแหละ แยกกันไปนำคำเพื่อ พอเนื้อเพื่อพอสัตว์ป่า โอ้ ออกมานี่พอเฮ็ดนะ ไข่ เฮ็ดว่าง อันนี้พอเฮ็ดปวกแล้วนี่ เด็กเฒ่าเลย แต่ เสียงกระหอกนะ ไก่ป่า ไก่ป่า ก็ขึ้นไปนี่นะ โอ้ย บ่ตายนะถือหอกโอ้เสียดายกู ก็หอกลายโตนะบางใดนี่ ยิ่งถือแต่มันถือบ่คัก ว่าเสียงยังไงเสียงเซลๆอยู่ เบิ่งจะมีแต่กระหอก เดี๋ยวนี้ตกลงมาจะไปทางใดเลย มื้อนี้ก็เมื่อยไปแหละ บ่ได้หยัง พอกระหอกก็ยิงกระหอกก็บ่ได้มัน ยิงมันถือเจ็บแต่มันขึ้นไปแหละมันก็ตกลงมากอะ แต่ไล่บ่ทันมัน มันเจ็บก็ยังไหวอยู่ เมื่อบอลแล้วบัดนี้ ทีมงานถ่ายอยู่บอล ทางทีมงานถ่ายอยู่บอลให้ต้มน้ำใหม่ถ่าบ่ฮู้ว่าจืดแต่บ่ปานนี้เพราะว่าไปนี่ก็ ประมาณสามชั่วโมงแหละ